สวัสดีค่ะ Rammy DIY ค่ะ วันนี้พี่แรมจะพาทำกระทงใบตองแบบง่ายค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุมีดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นฐานกระทงค่ะ ฐานกระทงเราใช้รัศมีความกว้างอยู่ที่เจ็ดนิ้ว ความสูงของกระทงอยู่ที่สองเซนติเมตร กรรไกร แม็กเย็บ ใบตองขนาดแรกนะคะ เราใช้ความกว้างอยู่ที่สี่เซนติเมตร ความยาวสิบสามเซนติเมตร อันที่สอง ความกว้างอยู่ที่สี่เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่สิบแปดเซนติเมตร อันที่สาม ความกว้างอยู่ที่เจ็ดเซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ยี่สิบสามเซนติเมตรค่ะ ดอกกล้วยไม้และดอกพุดค่ะ วิธีทำเราจะพับใบตองสามแบบนะคะ แบบแรกนะคะ คือแบบนี้ แบบที่สอง คือแบบในลักษณะสามเหลี่ยมยาวๆ แบบที่สาม ในลักษณะของกลีบเล็บครุฑค่ะ เราจะพับแบบที่หนึ่งก่อนนะคะ แบบที่หนึ่งคือแบบนี้นะคะ แบบที่หนึ่งเราใช้ใบตองที่มีความยาวอยู่ที่ยี่สิบสามเซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่เจ็ดเซนติเมตร และใบตองที่เราใช้สำหรับการห่อจะมีความกว้างอยู่ที่สี่เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่สิบแปดเซนติเมตรนะคะ วิธีทำอันดับแรกให้เราหยิบใบตองหงายขึ้นนะคะ แล้ว พันม้วนเข้ามาค่ะ ให้ปลายแหลมๆนะคะ แล้วพับเก็บริมตรงนี้นะคะ ค่ะ จะได้แบบนี้แล้วให้เราใช้ แม็กเย็บไว้ค่ะ เราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อมาให้เราหยิบดอกพุดขึ้นมานะคะ แล้วมาวางตรงกลางแบบนี้ ประมาณหนึ่งข้อมือนะคะ แล้วหยิบใบตองขึ้นมาค่ะ แล้วเอาไว้ด้านหลังให้สูงกว่าดอกไม้นะคะ แล้วพับลงมาประมาณนี้ แล้วพับเข้ามา เราใช้นิ้วชี้ดันเข้า ใช้นิ้วโป้งกดไว้ แบบนี้นะ อ่า พับฝั่ง ซ้ายมือเข้ามา ประมาณนี้ แล้วพับเก็บมาประมาณนี้ เราใช้นิ้วชี้ดันเข้านะคะ อ่า แล้วเราใช้แม็กเย็บไว้ ค่ะ อันที่สอง นี่นะคะ ใช้ดอกไม้มาวางค่ะ แล้วนำใบตองขึ้นมานะคะ ใบตองที่เราห่อเราก็จะให้ ไปวางไว้ด้านหลัง นะคะ ตรงนี้นะ เท่าๆกัน แล้วก็พับลงมาประมาณนี้ แล้วก็ห่อ ยกขึ้นนะคะ พับลง ใช้นิ้วชี้ดันเข้า ใช้นิ้วโป้งกดไว้ ใช้นิ้วชี้ดัน ดันยกขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วให้เราใช้แม็ก เย็บไว้ ค่ะ ดอกที่สาม เราจะใส่ดอกพุดทั้งหมดสามดอกนะคะ แล้วนำใบตองมาวางไว้ด้านหลัง ให้ใบตองลดหลั่นลงมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็พับลงประมาณนี้ แล้วก็ดันเข้าแล้วก็ยกขึ้นใช้นิ้วโป้งกดไว้ ดันเข้านะคะ พับลง ใช้นิ้วชี้ดันเข้า แล้วยกนะคะ ยกด้านข้างขึ้น เราใช้นิ้วโป้งกดไว้ ระหว่างที่เราดันเข้าเนี่ย นิ้ว นิ้วชี้จะอยู่ด้านใน นิ้วโป้งอยู่ด้านนอก เราใช้นิ้วโป้งกดไว้นะคะ แล้วตรงนี้ก็คือจะพองขึ้นนะคะ นี่เราให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ ต่อไปเราจะพับแบบที่สองคือแบบนี้นะคะ แบบที่สองเราใช้ใบตองที่มีความกว้างอยู่ที่เจ็ดเซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ยี่สิบสามเซนติเมตรนะคะ ให้เราหงายใบตองขึ้นค่ะ แล้วเริ่มจากการพับฝั่งขวามือมาก่อน พับลงมาแบบนี้นะคะ แล้วพับบิดมาเรื่อยๆนะคะ สาม สี่ ห้า เราจะพับทั้งหมดห้าครั้ง เมื่อครั้งที่ห้านะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ ถ้าเราอยากให้เสมอกัน เราก็นำใบตองที่เราพับเสร็จแล้วมาทาบกัน แล้วก็ตัดให้เท่ากันค่ะ เราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ แบบที่สองก็เสร็จแล้วนะคะ แบบที่สามก็คือแบบกลีบเล็บครุฑนะคะ หยิบใบตองขึ้นมา เราใช้ใบตองขนาดความกว้างอยู่ที่สี่เซน ความยาวสิบสามเซน พับจากฝั่งขวามือลงมาครึ่งหนึ่ง พับครั้งที่สองจะได้มุมฉากพอดี ฝั่งซ้ายมือพับลงมาครึ่งหนึ่ง พับลงมาครั้งที่สองก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมพอดีนะคะ ทำให้ปลายแหลมๆนะคะ แล้วให้เราพับด้านข้างทั้งสองฝั่งเข้านะคะ อ่า พับเข้ามาประมาณนี้ แล้วพับเข้ามาก็จะได้ประมาณนี้ กลีบกระทงก็จะสวยพอดีค่ะ แล้วให้เราใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกนะคะ เราใช้แม็กเย็บไว้ เราก็จะได้กลีบเล็บครุฑแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาประกอบกระทงค่ะ เราก็จะนำกลีบสามเหลี่ยมยาวๆมาวางก่อนนะคะ กลีบสามเหลี่ยมยาวๆนี้เราทำทั้งหมดแปดกลีบนะคะ อันที่สองเราก็นำมาปักให้ตรงข้ามกับอันที่หนึ่งนะคะ อันที่สามก็นำมาปักตรงกลางของระหว่างหนึ่งกับสองค่ะ อันที่สี่เราก็จะปักให้ตรงกันกับอันที่สามนะคะ ค่ะ อันที่ห้านะคะ เราก็จะมาปักสับหว่างกันระหว่างอันที่หนึ่งกับอันที่สี่นะคะ เราปักสับหว่างกันเพื่อที่ว่าช่องไฟนะคะ จะได้เท่าๆกันนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆจะเรียงมาทีละอันก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เราถนัดนะคะ ค่ะ อันที่เจ็ดแล้วนะคะ ต่อไปอันที่แปดค่ะ เราก็จะวางสับหว่างกันพอดีค่ะ เราก็จะเหลือช่องไว้ให้กระทงแบบที่หนึ่งนะคะ เราก็นำมาวางค่ะ ค่ะ เราก็ใช้ไม้ปักไว้นะคะ เราทำกลีบกระทงแบบที่มีดอกไม้นี่นะคะทำทั้งหมดแปดกลีบด้วยกันนะคะ แล้วเราก็นำมาปักสับหว่างกันค่ะ ค่ะ อันที่สามเราก็ปักสับหว่างลงไปเลยค่ะ อันที่สี่เราก็ปักลงไป อันที่ห้า เราก็ปักลงไป อันที่หกก็ปักลงไปตรงกลางนะคะ อันที่เจ็ดค่ะ และกลีบที่แปดนะคะ เราก็ปักสับหว่างกันได้สวยงามพอดีค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะนำกลีบของดอกกล้วยไม้นะคะ มาเด็ดออกทีละกลีบทีละกลีบค่ะ แล้วเราก็จะนำกลีบกล้วยไม้นะคะ มาวาง ค่ะ แล้วเราก็ใช้หมุดปักไว้ค่ะ เรานำกลีบของดอกกล้วยไม้ดอกใหญ่ มาวางสับหว่างกัน และวางกลีบกระทงที่เราทำเป็นดอกพุดนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะวางตรงกลางพอดีเลยค่ะ แล้วก็ใช้ไม้ปักไว้ค่ะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ค่อยมีดอกไม้นะคะ ก็แนะนำให้ใช้ดอกกล้วยไม้ได้นะคะ หรือเพื่อนๆมีดอกไม้อย่างอื่น เพื่อนๆก็สามารถนำมาประดับเพื่อความสวยงามได้ค่ะ วันนี้เราใช้โทนสีเขียว ขาว ชมพูค่ะ ก็จะเพิ่มความสวยงามและก็น่ารักให้กับกระทงค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็จะนำกลีบใบตองแบบที่สาม ซึ่งเป็นกลีบเล็บครุฑนะคะ มาวาง ค่ะ แล้วก็ใช้หมุดปักไว้ เราจะวางตรงกลีบกระทงที่มีดอกพุดก่อนนะคะ เราจะวางใส่ตรงกลางนะคะ การวางก็คือเราจะให้ปลายแหลมของกลีบเล็บครุฑให้อยู่ตรงกันกับดอกไม้พอดีค่ะ ค่ะ เราก็นำมาวาง เราจะวางแปดกลีบก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะทำเป็นฐาน เวลาที่เราทำกลีบต่อไปจะได้ทำง่ายๆนะคะ กลีบกระทงแบบเล็บครุฑ เราก็ทำประมาณเกือบสามสิบกลีบนะคะ แล้วเราก็นำมาปักสับหว่างกัน ค่ะ ตอนนี้กลีบที่แปดเราก็ปัก นี่ค่ะ ต่อไป เราจะปักกลีบลงด้านล่างนะคะ ตรงกลางเราจะใส่ช่องละสองกลีบค่ะ เราก็เลือกกลีบที่พอดีพอดีกัน มาปักใส่นะคะ สำหรับใบตองที่เรานำมาทำในวันนี้ ก็จะเป็นใบตองจากกล้วยน้ำว้าค่ะ เราก็ตัดมาทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้ใบตองมีความนิ่มค่ะ และก็จะได้ทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆถามว่าใบตองทำไมเวลาที่เราตัดใหม่ๆถึงทำไม่ค่อยได้ เพราะว่าเวลาที่เราตัดใหม่ๆใบตองเขาจะกรอบแล้วก็แตกง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราตัดมาแล้วเราก็ควรจะปล่อยใบตองทิ้งไว้สักครู่นะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนะคะ ใบตองก็จะนิ่มค่ะ หรือถ้าเรารีบนะคะ เราก็นำใบตองไปผึ่งแดดก่อนก็ได้นะคะ แล้วให้เขามีความนิ่มประมาณสักห้านาทีสิบนาที เขาก็จะมีความนิ่มแล้วนะคะ แล้วเราก็เก็บมาทำได้ค่ะ หรือเพื่อนๆท่านใด ใช้ใบตองจากกล้วยตานี ใบตองจากกล้วยตานีก็จะมีความเขียวและสดอยู่ได้นานค่ะ สำหรับการเก็บชิ้นงานนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำกลีบเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็หากล่องมาใส่นะคะ จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็มีฝาปิดค่ะ แล้วก็ไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ อันนี้จะเก็บได้นานเป็นอาทิตย์เลยนะคะ นานถึงเจ็ดวันเลยนะคะ ก่อนเก็บชิ้นงานใบตอง ให้เพื่อนๆนำสารส้มมาแขว่งละลายน้ำก่อนนะคะ แล้วเราก็นำไปแช่ในน้ำที่เราละลายสารส้มเสร็จแล้ว เราก็นำชิ้นงานมาเก็บใส่กล่องแล้วเก็บใส่ตู้เย็นได้ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะนำกลีบดอกของกล้วยไม้ ที่เป็นกลีบดอกส่วนที่แหลมๆนะคะ เราจะประดับเพื่อความสวยงามค่ะ แล้วก็ค่อยๆวางเรียงไปทีละใบทีละใบนะคะ สำหรับกลีบดอกกล้วยไม้ตรงกลาง พี่แรมก็จะวางแบบเรียงกันเป็นวงกลมค่ะ โดยให้ส่วนที่เป็นสีขาวให้อยู่ชิดกันค่ะ อันนี้เราก็จะเน้นความสวยงามและก็น่ารักของกระทงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการทำกระทงใบตองแบบง่าย สวยและก็น่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของ Rammy DIY มาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Rammy DIY ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ